สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่องของออฟผู้พิชิตอุปสรรค ใน อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับทุกคนสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้ว ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของน้องกุ้ง อยากจะมาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ ซึ่งตัวของน้องกุ้งเนี่ย ได้ไลน์มาคุยกับผมตะกี้นี้นี่เองนะครับ ตอนที่คุยเนี่ยรู้สึกว่าจะกึ่มๆอยู่ด้วยก็คือดื่มเหล้านะครับ แต่ก็สนทนารู้เรื่องนะครับ น้องกุ้งน่ะเพิ่งกดติดตามผม แล้วก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเองในครั้งที่เคย ติดสล็อตกับติดเหล้า ในในตอนนั้นคือติดเหล้าหนักมากนะครับแต่ตอนนี้ เบาลงแล้ว เพราะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอายุก็ สี่สิบ ปีแล้วนะครับทุกคนและที่สำคัญไปกว่านั้น ในปี สองห้าหกห้า น้องกุ้งเนี่ยอยากคิดสั้น หาทางออกไม่เจอเพราะว่าแฟนของน้องกุ้ง เช็คบินเลยนะครับ ก็คือไม่เอา ไม่อยากอยู่กับคนเล่นพนัน แล้วน้องกุ้งในตอนนั้นก็คือสัมมาเลเทเมานะครับแต่ไม่เข้าเล่นการพนัน กว่าจะจับหลักได้ กว่าจะหารังเจอก็ต้องใช้เวลาเกือบสามปีนะครับณตอนนี้ก็เลิกพนันได้แล้วเหลือแต่เหล้า ที่ยังเลิกไม่ได้นะครับว่ากันไปนะครับอย่างน้อยเหล้า มันอาจจะทำให้ตัวของน้องกุ้งลืมอดีต แล้วก็เสียสุขภาพนิดหน่อยวงเล็บถ้ากินน้อยๆนะครับแต่ถ้าเล่นการพนันเนี่ย เสียอนาคตแน่นอน และก็หมดตัวแน่นอนอีกทั้งยังได้หนี้สิน และก็คำโกหก มาเป็นรางวัลปลอบใจอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราฟังคลิปของเขาแล้ว พยายามเตือนสติ แล้วก็ท่องไว้ในความคิด หรือท่องไว้ในใจว่าการพนันทุกชนิด ถ้าพวกเราทุกคนได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้ว ไม่เคยทำให้พวกเรารวยขึ้น ไม่เคยทำให้ชีวิตของพวกเราดีขึ้นวงเล็บในระยะยาวนะครับ ในตอนแรกๆ พวกเรามองว่ามันเล่นง่าย สนุกสนานกับมันแล้วก็มีภาพจำอะไรอีกหลายๆอย่าง แต่บทสรุปถ้าเล่นไปนานๆพวกเรารู้แล้วนะครับว่า ต้องหมดตัวอย่างแน่นอนแล้วก็มีหนี้สินกับคำโกหก ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็หยิบกระดาษ เอ สี่ นี้มา แล้วจงเอาปากกาจดรายละเอียดดูว่ากำไรที่พวกคุณได้ในแต่ละวัน ในแต่ละเดือนหรือในแต่ละปีเอาแบบเยอะๆเลยนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะไม่เต็ม สองหน้ากระดาษก็คือหน้าแรกกับหน้าหลัง แต่ถ้าผมให้พวกเราทุกคนหรือพวกคุณทุกคน จดความเสียหายผมคิดว่า กระดาษ เอ สี่ ทั้งหน้าแรกและหน้าหลังเนี่ยไม่พออย่างแน่นอนบางคนเนี่ย ประมาณสามหน้า บางคนก็ไม่พออีก เห็นไหมครับความเสียหายเนี่ย มันย่อมเยอะกว่า ความสำเร็จวงเล็บได้กำไรอย่างแน่นอนนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการเสียพนันของน้องกุ้งไปพร้อมๆกันนะครับโดยมี ยี่สิบสอง ข้อตามที่ผมได้ถามนะครับข้อหนึ่งน้องก็ชื่อน้องกุ้งนะครับ ส่วนข้อสองอายุก็สี่สิบปีแล้วนะครับหลักสี่ก็ต้องระวังนะครับกุ้งณตอนเนี้ย เราติดเหล้า ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้เบาๆหน่อยนะครับเพราะถ้ากินไปนานๆ ปัญหาเรื่องสุขภาพก็จะตามมาอย่างแน่นอนนะครับส่วนข้อสาม อาชีพเป็นช่างซ่อมบำรุง ในโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีใครอยู่แถวอมตะบ้างครับยกมือขึ้นซึ่งน้องกุ้งก็ทำงานอยู่ในที่นั้นนะครับ ส่วนข้อสี่เงินเดือนของน้องกุ้งณปัจจุบันเลยก็คือประมาณ สองหมื่น กว่าบาทถ้ารวม โอ ที หรือสวัสดิการดีๆนะครับ ได้เกือบ สามหมื่น นะครับทุกคน ส่วนข้อห้า สถานะของน้องกุ้งณตอนนี้ก็คือโสดนะครับแต่อดีต เคยมีแฟน แล้วเลิกกันแล้วนะครับในปีสองห้าหกห้า น้องกุ้งนะเสียใจมากเพราะมันคือภาพจำ และเป็นอดีตที่ทรมานมากสำหรับน้องกุ้งนะครับ น้องกุ้งอ่ะเลิกพนันมาได้จะสามปีแล้วแต่ภาพเหล่านี้ ไม่เคยเลือนหายไปจากความคิด ของน้องกุ้งเลยนะครับ ส่วนข้อหก ทรัพย์สินที่เคยมีในอดีตของน้องกุ้งก็คือมีรถยนต์หนึ่งคัน แล้วก็เงินเก็บของตัวเองนะอีกสองแสน รถมอเตอร์ไซค์ Honda Click สองคันเลยนะครับแล้วก็ทองอีกสามบาท ซึ่งซื้อไว้ตั้งแต่อายุยี่สิบต้นๆนะครับ ส่วนข้อเจ็ด น้องกุ้งเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือติดพนันเหล้ากับติดสล็อตในช่วงนั้นนะครับ และข้อแปด น้องกุ้งติดพนันสี่ปีนะครับทุกคนก็คือเริ่มเล่นในปีสองห้าหกหนึ่ง จนถึงพศสองห้าหกห้า ในช่วงนั้นน่ะกุ้งเล่าให้ผมฟังว่าการสมัครเว็บพนันเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากพอสมควรไม่ง่ายเหมือนทุกวันนี้นะครับ ตอนนั้นน่าจะถ่ายบัตรประชาชนหน้าหลังด้วย แล้วเกมที่กุ้งเล่นนะครับ มีตั้งแต่หนึ่งบาท จนถึงเบทละ สองสามร้อย อะไรประมาณนั้นก็คือไม่ได้มีการซื้อ free spin นะครับ กุ้งบอกว่าถ้ามันแตะโบนัสมาก็คือได้เยอะเลยนะครับ น่าจะอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ตามที่กุ้งน่ะเล่าให้ผมฟังนะตอนนั้นเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้สนใจค่ายของเว็บพนัน แต่กุ้งก็บอกแหละ แต่ก็จำไม่ได้นะครับ ทุกคนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ส่วนข้อเก้า ช่องทางในการรู้จักพนันก็มาจากเพื่อนๆในที่ทำงานอีกแล้วนะครับ แม่ องค์ประกอบสามอย่างเนี่ย มันใช้ได้จริงๆ แล้วพวกเราทุกคน ก็เข้าไปติดในวงจรขององค์ประกอบสามอย่างจริงๆนะครับ ก็คือเพื่อน โอ้โห เป็นอะไรที่ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าเพื่อนของพวกเราทุกคนเนี่ย คือการโฆษณาที่ดีที่สุด ตอนที่พวกมันเล่นได้ มันก็จะมาบอกเรา อย่างที่ผมเคยบอก ผมพูดเน้นเสมอว่า คนที่ได้กำไรจากการพนัน ส่วนมากจะเก็บอาการไม่อยู่ อยากให้คนอื่นก็ชมเรา อยากให้เพื่อนๆก็ถามเรา ว่าได้ตัวคูณอะไร คูณเท่าไร ได้วายกี่ตัว แล้วเราก็จำเป็นจะต้องบอกเขา นั่นคือจุดทำการ แล้วก็การโฆษณาที่ดีที่สุดในตอนนั้นนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี้ยเอาความเป็นจริงเลยนะครับ หลายคนมาก ที่เข้าเล่นการพนัน สะกดคำว่ากำไรยังไม่ได้เลย ภายในสามวันหรือหนึ่งอาทิตย์ เล่นเนี่ยเสียตลอด สะกดแต่คำว่าเสียอย่างเดียว บางคนนะครับ ได้แล้วไม่ถอน เกิดความมัน อยากถอนยอดเต็มๆ อย่างเช่นได้กำไร สามร้อยยี่สิบห้า บาท แต่ขาด เจ็ดสิบห้า บาทจะได้ถอน สี่ร้อย เล่นไปเล่นมาก็หมดตูด แล้วก็เติมเข้าไปใหม่ และก็หมดเรื่อยๆนะครับ มันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ใครว่าการพนันมันเป็นของง่าย มันเป็นของกล้วยๆ ถ้าพวกเราทุกคนน่ะได้ติดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการพนันชนิดไหน คุณมีโอกาส ที่จะหมดตัว หมดแบบน้ำซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆ การพนันมันก็เหมือนปลวกนะครับ มันค่อยๆแทะฐานของเรา โดยตัวเราน่ะไม่รู้เลย ว่าตัวเองเนี่ย กำลังโดนมันหลอก กำลังโดนมันกิน และผลสุดท้าย บ้านก็ค่อยๆพัง อนาคตของเราก็ค่อยๆพัง จนสายเกินแก้นะครับ ก็พยายามเปรียบเทียบนะครับ กำจัดปลวกเนี่ย ถ้าเราไม่เอาน้ำยาแรง ลงไปถึงรังของมันเนี่ย มันจะไม่ตุยนะครับปลวก การพนันก็เหมือนกัน ถ้าผมไม่จี้ย้ำเตือนทุกคน ทุกคนก็จะไม่รู้โทษของการพนันนะครับ บางคนนะครับ ผมเพิ่งทำคลิปให้ ผ่านไปแค่วันเดียวเอง เข้าไปเล่นอีกแล้ว เพราะความโลภเพราะความอยากได้อยากหาเงินไปใช้หนี้ และก็อยากปิดหนี้ให้ไวที่สุด และแล้วมันก็ยิ่งเพิ่มบาดแผล ให้กับตัวเองไปเรื่อยๆช้ำใจแล้วช้ำใจอีกอยู่อย่างนั้น ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็ต้องรอวัน ที่สายเกินแก้และก็ต้องได้อยู่คนเดียวจริงๆนะครับ นี่คือผมเตือนทุกคนแล้วนะครับไม่มีใครได้กำไรจากการพนันไปตลอดอย่างแน่นอนเพราะว่าเขามีสถิติ เขาเป็น เอ ไอ เขาจดไว้หมดแล้ว การที่พวกเราทุกคนน่ะ จะได้เงินหรือได้กำไรจากบ่อนหรือจากพนันออนไลน์ มันไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อก่อนเราเคยได้กำไร ก็คือเงินของมัน ที่มันเจียดมาให้พวกเราบางส่วน แต่ในทุกวันนี้ ที่พวกเราเล่นได้กำไรมันก็คือเงินของพวกเรา ที่พวกเราหวน ในแต่ละครั้ง แล้วก็เสียเยอะมากแต่ได้กลับมาแค่อันน้อยนิดนะครับทุกคน ส่วนข้อสิบเอ็ดเงินที่เคยมีในบัญชีของกุ้ง ตอนที่ยังไม่เล่นพนันก็คือ สองแสน บาทนะครับแบงค์พัน สองร้อยใบนะครับทุกคนส่วนข้อสิบสอง การเติมเข้าไปครั้งแรกของกุ้งตามที่กุ้งเล่าให้ผมฟังในตอนนั้นก็คือปีสองห้าหกหนึ่งก็คือเติมไปหนึ่งร้อยบาท สล็อตแตกนะครับได้มาสองร้อยห้าสิบบาท กุ้งก็ดีใจนะครับ แล้วก็ได้ถอนออกมาซื้อเหล้า เลี้ยงเพื่อนๆแล้วก็ซื้อกับแกล้มบางส่วนนะครับโอ้โหเป็นภาพจำที่ติดตาของกุ้งเหมือนกันนะครับเข้าเล่นครั้งแรกแล้วได้กำไรเลยนะครับส่วนข้อสิบสาม และภาพจำที่ติดตาอีกครั้งของกุ้งก็คือในปีสองห้าหกสาม กุ้งเคยได้โบนัสจากสล็อต เบสละสามสิบได้มา ห้าหมื่นสองพัน นะครับ กุ้งดีใจมากมีความสุขมาก แล้วก็ได้ทำการแจ้งถอน นี่ก็คือจุดสูงสุด หรือจุดทำการของคนที่เล่นพนันทุกคนนะครับแน่นอนที่สุดนะครับเราเติมเงินเข้าไปเราก็อยากได้กำไรเหมือนที่ผมบอกว่าตอนที่มันเล่นกับเรา หรือระบบมันเล่นกับเราเนี่ย มันก็วางกลไกให้เราได้ก่อน พอเราได้กำไรทุกวันแล้วมันก็จะเริ่มสู้กับเรา โดยครั้งแรกมันกินก่อน และมันอาจจะให้เราเน่ะได้บ้าง สู้กันไปสู้กันมาจนให้เราติดแล้วก็หลงไหลในเกมแล้วก็มีภาพจำและหลังจากนั้น มันก็จะเริ่มกินเรา หาวิธีกินจนได้นี่คือระบบของสล็อต หรือระบบของพนันออนไลน์นะครับพวกเราฟังแล้วเตือนสตินะครับส่วนข้อสิบสี่ หลักการในการเล่นพนันของน้องกุ้งก็คือ ในช่วงเลิกงานนะครับ ก็จะโอนเข้าไปเล่นปั่นเบทละ สองถึงสาม บาทก่อน ถ้ามันไม่แจกให้หรือไม่แตกให้ก็ขยับเบทขึ้นนะครับ และก็เคยปรับเบทสูงสุด ไปถึงเบทละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สุดท้ายก็หมดนะครับ และก็จะเป็นอย่างนี้เกือบทุกครั้งในช่วงหลังๆก็คือในปี สองห้าหกห้า นะครับทุกคน ส่วนข้อ สิบห้า กุ้งเคยเสียเยอะสุดก็คือในต้นปี สองห้าหกห้า เคยเสียจากสล็อตแสนกว่าบาทภายในวันเดียวนะครับทุกคน ตอนนั้นเสียใจมาก เครียดมาก กินไม่ได้ นอนไม่หลับ แทบเป็นบ้า ขาดสติ และในเดือนนี้เองนะครับ เมียของกุ้งก็ได้รู้นะครับว่ากุ้งอ่ะ ติดการพนันหนักมาก แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะมาก และหลังจากนั้นนะครับ เมียของกุ้งก็ได้หนีไปอยู่ที่อื่น ทิ้งให้กุ้งอยู่คนเดียว แล้วกุ้งก็เสียใจ เครียด ร้องไห้ มืดมิดไปหมดนะครับ หาทางออกไม่เจอ กุ้งก็พยายามติดต่อแฟนแล้ว แต่ก็ติดต่อไม่ได้ นี่แหละครับ ไม่มีใครอยากอยู่กับคนเล่นพนันอย่างแน่นอน เพราะว่ามันไม่มีอนาคต อีกคนหนึ่งเขาตั้งใจทำงาน สร้างอนาคต แต่พวกเราทุกคนเนี่ย ก็กำลังจะทำลายมัน พังทลายมัน มันไปด้วยกันไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ฟังคลิปอยู่ณตอนนี้ ถ้าคุณยังมีครอบครัวที่ดี แฟนให้กำลังใจ ครอบครัวให้กำลังใจ ก็จงทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดก็คือ อย่าเข้าไปยุ่งกับการพนัน อย่าไปหวน ยิ่งถ้าเลิกได้แล้วจะเลิกได้วันหนึ่ง เดือนหนึ่งหรือหนึ่งปี ก็ทำไปเรื่อยๆ อย่านะครับ พวกเรามองว่าพนันออนไลน์ เราจะเล่นแค่ร้อยสองร้อยก็พอ นี่คือความคิดของเรา คิดว่าเราอ่ะจัดการได้แน่ ไอ้ความคิดแบบนี้แหละ มันทำให้ใครหลายคนเนี่ยหมดเงินมาแล้วหลายล้านนะครับ ไม่เชื่อคุณลองเข้าไปย้อนฟังคลิปเก่าๆของผมดูนะครับ ว่าครั้งแรกของการเล่นพนันของแต่ละคนเนี่ย คิดอย่างไร ร้อยสองร้อยก็พอ สนุกสนุกขำขำ ได้เสียพอที่เท่านี้ได้เสียแล้วเลิกเลย แต่พอเล่นจริงๆเอาเข้าจริงๆนะครับมันติดแล้วสุดท้ายตัวเองก็สายเกินแก้หมดระดับสิบล้านหรือยี่สิบล้านก็มีนะครับทุกคนอ่ะต่อเลยนะครับส่วนข้อสิบหกน้องกุ้งน่ะเคยเลิกพนันได้นานสุดก็คือห้าเดือนนะครับทุกคนก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบวันโอ้โหเสียดายมากนะครับตอนนั้นน่ะกุ้งน่ะไม่มีเงิน แล้วก็ไม่อยากให้แฟนรู้ด้วยแล้วก็ตั้งใจทำงานหาเงินใช้หนี้เขาบางส่วนมันก็เกือบจะดีแล้วนะครับแต่ก็อย่างว่าไอ้เพราะเหล้านี่แหละและก็ความเมานะครับตัวเองน่ะใช้จ่ายหรือซื้อเหล้าหมดไปสามร้อยก็อยากจะหารายได้พิเศษโดยการเติมเข้าไปเล่นสล็อตสุดท้ายเล่นไปเล่นมามันก็เสียนะครับทีนี้ก็เกิดเป็นภาพจำแล้วก็ได้หวนอีกครั้งแล้วก็สะสม เล่นมาเรื่อยๆจนในปีสองห้าหกห้าแฟนก็ได้รู้ว่าติดพนันก็คือวันนั้นหมดไปแสนกว่าบาทนะครับทุกคนเห็นไหมครับ องค์ประกอบสามอย่างเพื่อนเวลาว่างและยอดเงินในบัญชีเนี่ยมันเข้ามามีบทบาท ในทุกๆข้อที่ผมพูดมาทั้งหมดรวมถึงมีบทบาทกับชีวิตประจำวันของพวกเราด้วยนะครับส่วนข้อสิบเจ็ด หวนพนันกี่ครั้งวงเล็บตลอดที่เล่นมาสี่ปีนะครับ ตามที่ผมได้ถามกุ้งก็คือมากกว่าห้าสิบครั้งนะครับส่วนข้อสิบแปด และครั้งล่าสุด หมดเท่าไหร่ ก็ตามที่ผมพูดในข้อสิบห้านะครับก็คือในปีสองห้าหกห้า กุ้งเสียแสนกว่าบาท นี่ก็เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่กุ้งหมดจากการพนันออนไลน์ และที่สำคัญที่สุดก็ต้อง สูญเสียแฟนอันเป็นที่รักวงเล็บเขาหนีไปนะครับทุกคน ส่วนข้อสิบเก้า กุ้งมีหนี้ในระบบก็คือในตอนนั้นมีบัตรเครดิตสองใบ วงเงิน สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ขายมอเตอร์ไซค์สองคัน ได้มา สี่หมื่น กว่าบาท แล้วก็ขายทองอีกสามบาทได้มา เจ็ดหมื่น กว่า รวมถึง อีออน First Choice อีก ห้าหมื่น กว่าโอ้โห ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับส่วนข้อยี่สิบ นอกระบบของกุ้งก็คือ กู้เงินเขามาเล่นหลายเจ้ามากรวมๆก็ สองแสน นะครับ พ่อกับแม่อีก แปดหมื่น ญาติพี่น้องอีก หนึ่งแสน เงินของแฟนอีก แสนห้า แล้วก็เพื่อนสนิทอีก สามหมื่น อื่นๆอีก หมื่นห้าพัน นะครับทุกคน โอ้โห อ่วมเลยนะครับ ผมเชื่อว่ามีใครหลายคนเนี่ย มีหนี้พอๆกับกุ้ง แล้วก็มีหนี้น้อยกว่ากุ้ง ใครที่ยังเล่นอยู่ หนี้ของคุณถ้ายังไม่ถึงกุ้ง หรือยังไม่หมดมากขนาดนี้ ถ้าคุณไม่เลิก คุณก็อาจจะเป็นเหมือนกุ้ง หรืออาจจะมากกว่ากุ้งก็ได้ แต่ถ้าใครเลิก มันก็หยุดอยู่แค่นั้น ประสบการณ์ของตัวเองก็พอแค่นั้น แล้วถ้าเลิกได้ ก็จะเป็นครู หรือให้คำแนะนำกับคนอื่นได้ ว่าเราเลิกพนันได้ จะเลิกได้ด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ นั่นมันเป็นวิธีของคุณ มันย่อมเป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่ถ้าวิธีคิดที่จะเข้าเล่นอยากฝากอยากเติม นี่เป็นวิธีที่เราไม่ควรเก็บมาไว้ในหัว เอาออกไปให้ไกลที่สุด อย่าได้ไปยุ่งกับมันเลยพนันออนไลน์ เพราะมันเป็นระบบ เอ ไอ แต่ตัวเราเป็นคนมีแค่ความคิดกับยอดเงินในบัญชี ถ้าเอามาจับใส่กัน ให้พวกเราตัดสินผลแพ้ชนะนะครับ ว่าใครจะอยู่และใครจะไป แล้วใครจะเป็นผู้ชนะคำตอบนี้ผมเองไม่ต้องเป็นคนตอบ ทุกคนตอบได้เหมือนกันหมดนะครับ ส่วนข้อ ยี่สิบเอ็ด รวมเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ที่กุ้งเล่นเสียก็คือ หนึ่ง ล้านกว่าบาทนะครับทุกคน ส่วนข้อ ยี่สิบสอง คือข้อสุดท้าย กุ้งก็อยากฝากเตือนทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเลิกให้ได้ ตั้งใจทำงาน แล้วก็ดูแลครอบครัวให้ดี ณ ตอนนี้กุ้งก็เลิกพนันได้แล้วนะครับ แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นบ้าง แต่ณตอนนี้ก็ยังติดเหล้าอยู่ แต่ก็จะทำเพื่อครอบครัว แล้วก็ให้กำลังใจทุกๆคนที่เลิกพนันใหม่ๆ เลิกไปพร้อมๆกันนะครับ จบลงแล้วครับ เรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ที่เคยสูญเสียเมียจากสล็อตนะครับ ตอนนั้นน่ะเสียใจมากทรมานมาก ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับกุ้งเนาะ ชีวิตของพวกเราทุกคนน่ะเกิดมาบนโลกใบนี้ มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบเกินกว่าใคร ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม เหตุและปัจจัยอะไรอีกหลายๆอย่าง บางคนนะครับ พ่อกับแม่ของเขา วางรากฐานให้ดีมาก เวลาเขาเรียนจบมา เขาก็เข้าทำงาน ตามรอยตามรากฐาน ที่พ่อแม่เขาวางเอาไว้ วงเล็บก็คือมีธุรกิจให้ ส่วนบางคนนะครับ ทางบ้านไม่มีอันจะกิน วงเล็บยากจน ก็ต้องดิ้นรนกู้เงินกยศแล้วก็ทำทุกวิถีทางให้ตัวเองมีความรู้ เข้าศึกษาในมหาลัย บางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จ ผมเชื่อว่ามีใครหลายๆคนเนี่ย เคยเป็นอย่างที่ผมพูดมาอย่างแน่นอน แต่วันนี้พวกเราเนี่ยมีปัญหาแค่อย่างเดียวก็คือเลิกพนัน ทำอย่างไรพวกเราจะเลิกพนันให้ได้ บางคนนะครับมีปัญหามากกว่าเราอีก ครอบครัว แฟน หรือความรักนะครับ และก็อะไรอีกหลายๆอย่าง ไม่ใช่ปัญหาที่เกี่ยวกับการพนัน แต่เขาก็ยังเอาตัวเองออกมาไม่ได้ แต่ตัวเรานะครับ ข้อเดียวจริงๆ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนก็จะต้องทำให้ได้ เลิกพนันวันต่อวัน เสียแล้วเสียไป เริ่มต้นใหม่ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่าคิดถึงอดีต และก็อยู่กับปัจจุบัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ผมต้องขอจบคลิป เรื่องราวของน้องกุ้ง ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ราตรีสวัสดิ์กันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ